ส่วนช่วงนี้พลาดไม่ได้นะคะเพราะตอนนี้นะแต่ละจังหวัดเขากำลังฮิตกางเกงจังหวัดของตัวเองกันอยู่
อืม ใช่ค่ะ
สงขลาก็ไม่แพ้กันค่ะนำเอาซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายบรรจุลวดลายลงบนกางเกงสงขลา
ถูกต้อง
ที่มาที่ไปเป็นพันพือแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างวันนี้จะได้มาพูดคุยกับคุณธีรพันธ์สุภาพวานิชเจ้าของกางเกงสงขลาเงือกสมิลาตอนนี้นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
นี่นะคะ
เรียกสั้นๆว่าพี่โอมกันแล้วกัน
ถูกต้อง
ครับผม
เป็นเจ้าของกางเกงสงขลาเงือกสมิลานั่นเองค่ะ
ค่ะ พี่โอมก็ใส่มาด้วยเห็นไหม
ใช่แล้วเขาใส่ได้ไง <laughs> เรานั้นยังเราใส่ไม่ได้
เจ็บวัวเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ช่วงต้นรายการพี่โอมเอามาให้ตั้งแต่ตี 7:30ด้วยความตั้งใจอยากให้ผู้ประกาศได้ไซส์ปรากฏว่า
ใส่ไม่ได้
ไส้ได้ค่าเดียว
เดี๋ยวเอามาให้ไม้ลาวครับไม่เพ
ไอ้ย่ารอเลยค่ะ
เอา
ครับผม
ขนาดนั้น
สิที่นี่จะถามพี่โอมเลยแนวคิดของการออกแบบกางเกงสงขลาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นเพื่อคะ
เราพยายามนำเสนอความเป็นสงขลาเพราะว่าเห็นกางเกงแล้วอ๋อนี่มาจากสงขลาถึงก็พยายามใส่ สถานที่ท่องเที่ยวถึงก็สินค้าของจังหวัดสงขลาที่ว่า มีความสำคัญต่อชุมชนครับผม
ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นแนวคิดของเราแบบที่นี่ถ้าข้อถามสักนิดนึงค่ะว่าเทมาของชื่อกางเกงสงขลาที่ว่า เงือกสมิลาเนี่ยเรามีเทมามันคือค่ะ
คือเหมือนกางเกงเราอะเราเน้นหน้าเหงือกเพราะว่าเราอยากให้หน้าเหงือกมันเด่นเพราะว่าสงขลาคนเพราะว่าเรามาสงขลาปุ๊บหน้าเหงือกต้องไปหน้าเหงือกเราถึงให้หน้าเหงือกตัวใหญ่ถึงกับเด่นเห็นชัด
นางเงือก
ค่ะ
ค่ะ
ถึงพ่อหน้าเหงือกมันเด่นถึงว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย เราก็ว่าเออ กางเกงสงขลาต้องเป็นเงือกสมิหลาดีกว่าประมาณเนี้ยครับ
อ่า
อย่างที่พี่โอมบอกคือคนภายนอกรู้จักสงขลา
ครับ
จากปลาเหงือกหรือว่านางเงือกคือเวลามา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถึงสงขลาก็ต้องมาที่ถ่ายรูปจุดเช็คอินที่
ใช่ครับ
นางเงือกบางคนบอกว่าถ้าห้าไม้แฟนน้องซ่าหน่อย
อืม
มันเรือ
ให้มาห้าปลาเหงือก
ก็จะได้แฟนเลย
ได้แฟนสงขลา
หลังจากนี้ก็ไม่ต้องมาหาปังเงาเอากางเกงสงขลาไป
ไอ
ได้แฟนไหม
ได้แฟนเหมือนกัน พอมันเด่นเห็นชัดมาได้ไกลดอก
นะคะ <laughs> ทีนี้เราเนื่องจากมีปลาเหงือกอยู่ในกางเกงแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ครับ จะมีสินค้าที่เป็นสินค้า GI ของสงขลาครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีส้มจุกจะนะส้มโอควนลั่งซึ่งก็หม่วงเบาซึ่งก็มีปลาพงซ้ำน้ำซึ่งก็มีไข่ครอบกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีอีกตัวหนึงก็จะเป็น หัตถกรรมของกระเป๋าจากใยตาลใยตาลขับสมุทรครับตอนนี้กำลัง
ค่ะ
นำเสนอข่าวเป็นสินค้า GI ตัวที่6ของสงขลาอีกตัวหนึงครับ
นั่น
อ๋อนี่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลย
อย่างที่เห็นบนหน้าจอน้องซ่าหน่วย
ครับผม
ตัวนี้ถือว่าเป็นสินค้า GI ทางเพจของจังหวัดสงขลา
ใช่ครับผม
นั่นยังเปล่ากระจูนั่นจะอยู่ตรงที่ชายกางเกง
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนปลาเหงือกไม่ต้องแล่งถึงย้ายถังค่าเลยนะ
ตั้งโดเลย
ครับผม
อื มแล้วล่ะมีทางเพจเนี่ยก็คือ2 4 6 7 8โอเคโอ้เยอะมากนะถ้าเร่งถึง
ลวดลายสวยงามแล้วสีล่ะคะทำไมเราถึงเลือกฉายสีนี้คะ
ที่เลือกสีนี้เพราะว่า สีเขียวเขียวเขียวน้ำทะเลเป็นสีของจังหวัดสงขลาผมเลยเลือกสีนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
นี่เราเพิ่งรู้ลายแล้วไหม
สีเขียวน้ำทะเล
อ่
ใช่ครับ
ก็จินตนาการเป็นเมืองสองทะเล
า
ใช่
ใช
นี
อืม
่นี่เออได้ได้ได้อันนี้ความคิดดีมากเลยใช่ไหมแนวคิดมันมาเลยเพอปกติถ้าเราเห็นเนี่ยก็คืออาจจะไม่รู้แต่พอมาฟังพี่โอมเหล่าเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนี่ลองแลลวดลาย
่ ได้ใช่ไหม ใช่
สวยนะ
มันที่นี่พอแต่ละลวดลายอย่างที่พี่โอมบอกคือมันมีทั้งปลามีทั้งไข่ครอบมีทั้งปลากระพงซ้ำน้ำแล้วเรามาจัดวางแบ่งสรรปันส่วนในการออกแบบพันพือล่ะคะ
อืม พันปรือคะ
ตอนแรกเราก็พยายามวาง layout พวกสินค้าครับว่า
ค่ะ
ควรจะไปอยู่ตรงไหนดีแต่ว่าพอเราแล่แล้วก็คือเหมือนพวก
อืม
สินค้าพวกผลไม้เราก็จะไว้ทาลังดีว่าซึ่งก็พวก ของที่ว่าเป็นของข้าวหรือว่าของสดพวกปลาพงหรือว่าไข่ขอบเนี่ยจะเอามาไว้ขาบนซึ่ง
อืม
อ
ก็พวกื
ม
สินค้าหัตถกรรมก็เอามาไว้ข้างบนข้างล่างส่วนตรงกลางเนี่ยเราจะไว้เป็นสถานที่สำคัญ
อืม
ค่ะ
ของจังหวัดสงขลาครับ
อืมนี่เขาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่นะไม่ใช่หนึ่งๆก็ตั้งตรงไหนวางตรงไหน
อ๋อ เออ ใช่เลยนี่
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มลายเลยที่ว่าอ่ะลองแล่อ่ะจากบน
เริ่มเลยค่ะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ถาบน
ให้พี่โอมเล่ได้เลยแต่เดี๋ยวเราแล่ลายตามผับมาเลยว่าทาบนเป็นบันเรือได้บันเรือ
ใช่เอาจากกางเกงนางเงือกข้างหลังหนองซ่าหน่อยกันละกันเนาะ
อ่ะ
เอาบนเสื้อ
เอาบนเสื้อบนเสื้อบนเสื้อมาก่อน
เริ่มตั้งแต่เสื้อเอาเสื้อฝั่งไหน
เอาฟังโน้นฟังดูฟังโน้น
ฝั่ง อ่ะโอเคฝั่งนี้เลย
เอาฟังนี้ฟังนี้
ฝั่งนี้ครับ
ค่ะ
ลายเสื้อข้างบนจะเป็นปลาพงสามน้ำครับซึ่งก็จะมีไข่ครอบอยู่ตรงกลาง
ค่ะ อ่านั่นไง
อ๋
ใช่ซึ่งก็
อืมแต่เป็นขาวๆอยู่
อ
ลายลงมาสักนิดจะเป็น ส้มโอขั้วล่างซึ่งก็มีหม่วงเบากันที่ว่าเป็นแบบพ้าขึง
อ๋อเป็นผ้า
อ๋
ใช่เพราะว่า
คลุมค่ะ
อ
เวลาเราไปน้ำบินจะมีหม่วงเบาแช่อิ่ม
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ครับซึ่งก็ไหลลงมาก็จะเป็นคลื่นของทะเลครับซึ่งว่า
อื
ค่ะ
ลงมาสักนิดนึงซึ่งก็จะเป็นแมวหนูมินิมอลที่เป็น
ม
เต้าคั่วกับส้มโนด
อ๋อเมโดนิมอลอ่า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 
อ๋อ
ที่อยู่ริมเล่ครับ
ใช่ใช่ดังอยู่
อ่าอ่า
อืมแล้วก็นั่นมีต้นต้น
ซึ่งก็มีซุ้ม ต้นตาลต้นตาลต้นโนดเพราะว่าต้นโนดแถวแถวสทิงผา
ตา ต้นโนด
สถิงพระ
มีเยอะมากล่องจาก
ใช
อืม
เพชรบุรี
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ตรงปลายแขนตรงนั้นที่เห็น
เป็นประตูเมืองสงขลาทั้งสองฝั่งเลย
อื
นี่สวยงามมากอันนี้แค่เสื้อนะน้องสาวหนุ่ย
มโอ้โห ใช่ค่ะกางเกงก็เหมือนกันนะคะนี่ลงมาเรื่อยๆแล้วไหมนั่นด้านบนเริ่มลายขึ้นมาเหมือนเดิมก็จะเห็นผมโผล่มาแล้ว
อ่าครับ
<laughs> ให้พี่อมลาเลยค่ะกางเกง
ครับก็จะลงมาสักนิดก็จะเป็น สถานที่สำคัญจะมีนางเงือกสมิลาครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มีนางเงือกสมิลา
ซึ่งก็จะมีป้ายประตูเมืองสงขลาซึ่งก็มีวงเวียนเช็คชื่อ
อ๋อมีวงเวียนที่ชื่อกัน
อืม
ใช่
ลาว
คนอ่านหนังสือไง
ครับ ใช่
อ๋อนั่นไง
เพราะว่านักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปกันหัวเช้าเช้า
ใช
เนี่ยพี่แสดงว่าพี่โอมเป็นคนสงขลาแน่นอนถ้าเรียกวงเวียนเช็คชื่อแต่ก็เป็นคน
่ เออ
<laughs>
อื่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าวงเวียนคนอ่านหนังสือ
อ๋อครับ
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะ
เอาเราก็เพิ่งรู้กัน
อ่าตอนนั้นน้องสาวหนูเป็นคนสงขลาเลย
คือคนสงขลาส่วนใหญ่ก็จะไปเช็คชื่อปุ๊บปิยดาชยานัย
วงเวียนเช็คชื่อ ถูกตอกมาแล้วค่ะ
มาค่ะเออเราก็จะวงเวียนเช็คชื่อแต่ถ้าเป็นคนภายนอกที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาจะเรียกว่าวงเวียนคนอ่านหนังสือก็อยู่ในกางเกงนี้ด้วยเหมือนกันทัดลงมาเลยค่ะ
อืมครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นคืนน้ำทะเลของจังหวัดสงขลาครับ
<laughs> อืม
ถึงก็ ลงมาเลยก็จะเป็น
โบ
สินค้า GI เหมือนกันจะเป็น
โบหลกม่วงอะไรแบบนั้นนะ
โอ
เป็นส้มโอโคนล่างส้มจุก
้
อ่า
จะนะครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ปิดท้ายด้วยผลิตภัณฑ์จากใยตาลคาบสมุทรครับ
เป่ากระจูก
อ๋อ นี่พี่โอมถามจะคิด
สวยงามลงตัว
ว่างระยะเวลาในการออกแบบเนี่ยเราใช้ระยะเวลานานไหมคะว่าจะได้ออกมาแล้วก็ขายได้ปะเนี่ย
ถ้าออกแบบมันประมาณเดือนว้าครับ
ใช่ผู้ใช้เพียงเดือนว่าเท่านั้น
อืม
เดือนว้าถึงก็ผลิตก็ประมาณ3
เร็วมาก
อาทิตย์ถึงจะออกจำหน่ายได้
อ
อ๋อพอเป็นแบบนี้ค่ะมีหน่วยงานไหนมาให้คำปรึกษากับเราบ้างไหมคะ
ื ม
ไม่มี
อ๋อทำเองเลย
ครับไม่มีครับทำเองครับ
อ๋
<laughs>
จริง
อ
ทำเองทำกับแฟนช่วยกันคิดถึงก็เวลาได้ถึงก็ส่งให้เพื่อนช่วยดูว่าเออพะนี
เหรอ
ได้ไหม
ได้ไหมถ้าว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเขาซื้อไหมถ้าเป็นพะนี
อ่
อืม
อืมครับ
า
สอบถามจากคนรอบตัว
เพื่อนเพื่อนใช่คนรอบตัว
แล้วก็ผู้ชายเป็นหลัก
ครับ
ใช
คือให้จินตนา
ผม
่
การแล้วว่าถ้าเป็นเรา
ครับ
เราจะชอบแบบนี้ไหม
ใช่ครับ
เออนี่แบบนี้นี่แบบที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็คือเป็นแบบของผู้ชายด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
จุดเด่นของผู้ชายแตกต่างจากของผู้หญิงมันผือบางค่ะ
อ่า ของผู้ชายปกติตัวเสื้อปกติอะเวลาเราทำเสื้อมันจะเป็นเสื้อปกผ้าหนีที่ผมใช้
ค่ะ อ่าเสื้อคอป๊อก
ค่ะ
แต่ว่าเราจะออกแบบมาอีกแบบหนึงเป็นเสื้อข้อจีน
อ่าอย่างที่
อ่าคอ
มา
เห็น
จีน
เป็นชุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเวลาเราใส่ไปไหนมันก็เทไปอีกแบบหนึ่ง
อ
อ่าใช่
ื
อ่า
ม
สวยมาก
เนี่ยมันที่พี่อมไซส์ก็จะเป็นแบบแนวคอปอกแต่แบบที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นแบบข้อ
ใช่ครับ
คอจีน
จีน
ใช่ครับ
อ่า
เออผู้ชายเขาก็จะสอบสไตล์ที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปเออตอนนั้นจำได้ไหมคะว่าเปิดตัวทางเสื้อแล้วก็กางเกงสงขลาเนี่ยครั้งแรกในเมื่อไหร่อะคะ
ถูกต้อง
ประมาณวันที่8 เมษาครับ
8เมษา
เริ่มขาย
ไม่ถึงเมษาเดือนไหนคะ
เดือนที่ผ่านมานี่
เนี่ยบอกว่าเดือน
เดือน
ครับ
อ๋อ
8เมษา
เพิ่ง
เพิ่งเปิดตัวไปยกยก
เริ่มขายใช่ครับใช่ครับ
อืมเปิดตัวปุ๊บพันผือบางคะ
ผลตอบรับ
ก็ผลตอบรับดีครับเพราะว่ามันมีคน จอง ถึงก็เราขายประมาณ10 วัน300ตัวได้
10 วัน300ตัวเท่านั้น
ครับครับผม
โอ้โหส่วนใหญ่ใน้ลูกค้าเป็นคนในพื้นที่หรือว่าต่างจังหวัดมันเรือ
โอ
ผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าในพื้นที่
อืม
ค่ะ
ครับผมเหมือนเขาผมมาขายก่อนช่วงสงกรานต์พอดีด้วยซึ่งก็ลูกค้าก็จะไซต์ไปเล่นน้ำกันนึกว่าไซต์ไปเที่ยวกันป่ะเนี่ยครับเวลาแบบไซต์ไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติตอนช่วงสงกรานต์
อ่า ค่ะอืม 300 ตัว
อืมหนูอยากให้พี่โอมได้เล่าขั้นตอนที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี่สักนิดนึงค่ะอันนี้เป็นขั้นตอนไหนคะ
อ่า อันนี้เป็นขั้นตอนการพิมพ์ผ้าครับเหมือนเวลาเราออกแบบได้แล้วใช่ไหมครับก็
ค่ะ อืม
ลงทางโรงงานก็จะเอาแบบเราเนี่ยไปขึ้น pattern ถึงก็
ค่ะ
พิมพ์ลายผ้าออกมาพันนี้ครับถึงก็พอพิมพ์ลายผ้าเสร็จถึงก็ จะเข้ากระบวนการตัดผ้าถึงก็เย็บเป็นกางเกงครับ
โอ
อ๋อไอ้เมื่อกี้นั่นคือเป็นการพิมพ์ผ้านั่นคือ
้
ครับผมใช่ครับ
ผ้า แล้วก็มาตัดเย็บอีกทีนึงให้เป็นกางเกง
ใช่ครับผม
แสดงว่าไม่ได้ทำแค่ไม่กี่คนเพราะมันต้องอาจจะต้องมีหลายแผนกใช่ไหมคะ
อืม
อ่า จริงๆอ่ะผมทำกับแฟนสองคนก็คือช่วยกันออกแบบซึ่งก็เราก็ส่งแบบเนี่ยให้โรงงาน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เป็นคนพิมพ์พาถึงก็ตัดเย็บให้เรา
อ๋อืแน่นอนทีนี้พอสั่งพิมพ์ผ้าปะนี่มันอ่ะถ้าเป็นเสื้อเสื้อนี่มีกี่ไซส์คะ
อ ม
เสื้อตอนนี้ที่เพิ่งเริ่มสร้างเนี่ยก็จะเป็น free size ครับจะมีไซส์เดียวแต่ว่าจะมีเป็นข้อปกกับข้อจีน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ในส่วนของผู้ชายถ้าของผู้หญิงอะคะ
อ๋อ
ของผู้หญิงตัวนี้เราทำเป็นตัวอย่างเพิ่งทำเป็นตัวอย่างขึ้นมาครับว่าเอามา
อ่า
อืม
โชว์ว่าเนี่ยเราจะมีแบบนี้ซึ่งก็เดี๋ยวแลกผลตอบรับก่อนว่าลูกค้าสนใจไหมใช่ครับ
สนใจไหม อ๋อสนใจค่ะ
อ๋อ
ครับผม
เนี่ย <laughs> เนี่ยนึกในนี้สนใจค่ะ
เซ็กซี่นิดๆโชว์ไหล่หน่อย
เธอ เธอต้องได้ก็คือไซส์ปกติโยบานก็ได้หรือว่าอีไซส์ไปเที่ยวทะเลก็ได้เหมือนกันเออหลายคนก็อยากรู้แหละทีตอนนี้รู้ไซส์เลยใช่ไหม
ๆมันคือ อ่า
อยากรู้ราคาได้เลยค่ะว่าราคา
ยังไม่รู้ไซส์กางเกงเลยอ่ะ
เอาไซส์กางเกงมันพรีราคาเท่ากันไหมคะ
อ่า กางเกงจะมี free size กับ 2XL ครับก็คือ
ค่ะ
อ่า
ราคาจะเท่ากันเราไม่ได้บวกเพิ่มเลย
free size เนี่ยจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
อืม
free size ราคาถ้าเป็นกางเกงขายาวจะอยู่ที่ราคา249บาทครับ
ไอ้ยะ ทำไม
249
ทำไมพี่โอมขายตัวพันนี้
เราพยายามขายให้คนในพื้นที่หรือว่าคนที่ว่า ระดับเราอ่ะสามารถเข้าถึงได้กับสินค้าของเราครับ
อ
อ
ในสินืค้าที่ว่า
มื
ม
ดีแต่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ค่ะอันนี้ราคากางเกงก็คือซ่องไส้กาวไม่
อืม
ครับผม
ถึงว่าทาง free size แล้วก็ซ่อง XL ด้วยไหมคะ
ใช่ครับผม
เท่ากันในส่วนของเสื้อล่ะคะ
ใช่ เสื้อก็249เหมือนกันครับ
ราคาเดียวกันราคาเดียวเท่านั้น249
ใช่ครับ
บาทถูกมากออ
ถูกมาก ราคาเดียวกันทุกไซส์เลยอ่ะ
นู่แฟนคลับของเรามาแล้วราคาดีไม่แพงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
เตรียมสั่งเลยค่ะ
อยากรู้ค่ะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความเพียงพอมีผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนไหม
ตอนนี้ก็เริ่มสร้างผลิตเรื่อยๆครับเพื่อว่า
ค่ะ
ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเหมือนตอนแรกเราทำมาเรา เริ่มต้นที่แค่300ตัวเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลตอบรับลูกค้าจะเป็นพันพรือใช่ครับ
จะเป็นฟรีใช่ไหมคะ
อืมจนตอนนี้เนี่ยโรงงานผลิตอยู่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็ เบ็ดเสร็จค่ายมาแล้วน่าจะประมาณสัก700ตัว
โอ้
โอ้โ
โ
ครับผม
ห
ห
นี่หรือว่าเราคิดปนี้ว่าเราเอามาใช้ทางสถานี
ฮะ
อาจจะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไง
เนี่ยต้องบอกล่วงหน้าเนี่ยจะทำพี่โอมต่อเลยว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เขาสนใจอยากจะสั่งสื่อเนี่ยควรจะต้องสั่งล่วงหน้าไหมหรือว่ามีสินค้าพร้อมส่งอยู่แล้วคะ
อืม
ปกติอะเวลาผมเหมือนลูกค้าก็จะให้จองไว้แต่ว่าเราจะไม่เก็บเบี้ยก่อน
อืม อ
อ่า
เราให้สินค้าถึงเราก่อนถึงเราค่อยแจ้งลูกค้าว่าสินค้า
ืม
ค่ะ
มาถึงแล้วนะ
อืม
อืม
ลูกค้าสามารถโอนตังมาถึงเราก็จะส่งให้หรือว่าลูกค้าจะมารับที่ร้านก็ได้ครับ
อืมนี่พี่สมพี่สมโอเรามาหันไปเลยหนูบอกว่าอะไรสั่งเลยเสียเจี๊ยบแล้วก็หนูบอกว่ากดไปที่เพจแล้วค่ะเตรียมตัวแอดมินตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะแอดมินค่ะเตรียมตัวเลยนะคะ
อืม CF ไว้ก่อน เสียเจี๊ยบนี่ก็คือครูไส้บัวที่เลิศคณิตนะนา
<laughs> ใช่แล้ว
ก็ไปที่เพศเลียเตรียมตัวนะคะ
หรือว่าซื้อให้น้องเจ้าหน่อยกับพี่จอมอ้วอีกคนละตัวก็ได้
เดี๋ยวหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นคุณครูเลิศคณิตทางไลน์ใส่กางเกงสงขลาทางโรงเรียนเอ้ยสลังกะ
โอ้สวยละไมบางทีเนี่ยคือทางฮาวาไซเป็นทางคณะเนี่ย
ครับผม
ยิงสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยคอมเมนต์ก็ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันคือราคาไม่แพง
อ่า ใช่ค่ะ
ครับผม
ราคาถูกมากราคาน่าสนใจราคาเอื้อมได้
ที่นี่ก็เลยอยากรู้แล้วว่าในส่วนของวิธีการดูแลรักษาเนี่ยการซักการรีดเนี่ยมันต้องดูแลพันธุ์ผือคะเผื่อจะได้รักษาได้นาน
ค่ะ
ผ้าของเราเป็นผ้าไหมอิตาลีครับเวลาสักก็คือใช้น้ำธรรมดาสักก็พอสักมือหรือว่าสักเครื่องก็ได้ถึงก็เวลาแห้งแล้วเนี้ยไม่ต้องรีดก็ได้ครับเพราะว่าผ้ามันไม่ค่อยหยับ
ไม่อิตาลี ค่ะ อืม
อ่ามันพาลืนเยอะแล้ว
มันก็จะประหยัดไฟไม่ต้องแบบใช้เตารีดรีดก็ได้
ค่ะ
ตอบโจทย์เรามากเลยค่ะเป็นเช้าที่ไม่ชอบรีดผ้า
โอ้ชอบมาก
รีดผ้าทีไรรีดทำไมคะ ไม่ค่ะ
<laughs> หยับมาหยับอย่าเรียกว่ามาหยับหยับเหมือนเดิมรีดไปเลยก็ยังหยับเหมือนเดิม
นี่ จะตอบโจทย์คือหลายๆคนสมมติว่าเวลาซื้อแล้วจะใส่ไปเที่ยวเวลาพาใส่เปล่าไปแล้วบัตร
ครับผม
ปับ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 
ส่งที่ก็
ใช่ครับใช่
ใส่ได้เลยนี่คือ
บัตรใส่ได้เลย
อื
โอ้ตอบโจทย์มากเลยอ่ะทีนี้ถ้าเผื่อที่จะให้มันสามารถอยู่กับเราไปนานๆมีวิธีการดูแลแล้วก็เก็บรักษาไหมคะ
ม นู่น
ก็แนะนำว่าวิธีการรักษาก็คือ แขวนไว้ในตู้
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าว่าเราพับไว้บางที่เนื้อผ้ามันจะเป็นรอยพะเนี่ยครับ
อืม
อืม
ก็คือแขวนไว้ในตู้ถึงเราไม่รีดก็ตามก็เอาไปแขวนไว้ ถึงเวลาใส่ก็สะบัดสะบัดใส่ได้เลย
อืม อ๋อ
อืม
อย่างกันไปคะ
เข้าคอนเซปต์ค่ะ
เลยไม่ต้องรีด
ไม่ต้องรีบ
<laughs> แล้วไม่นุ่มไม่ต้องรีดเยี่ยมแสดงว่าตอบโจทย์หลายๆคนในขี้การรีดปลา <laughs> อันนี้ก็เข้าคอนเซ็ปต์เหมือนกัน
คอนเซปต์อะไรคะ
ไม่ต้องสัก
ครับ
<laughs> ใส่ปุ๊บเราบีบอกเลยว่าบัดก็ได้
บัตรได้
ครับ
เออก็ตากเลย
เลย ใช่เราเป็นผ้าไหมอิตาลีคือมันระบายความร้อนแล้วก็ไม่สับเงื้อนะน้องเต้าหนุ่ย
ใช่ครับ
ใช่เลยแล้วก็ต้องบอกว่าการออกแบบเนี่ยออกแบบมาตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วยเหมือนกันในส่วนนี้คนรุ่นใหม่ตอบรับพันผือบางค่ะพี่อม
นาโซนนะ อืม
ค่อนข้างดีครับเพราะว่าเหมือนโดยความที่ เทรนเกงช้างมันมาแรงใช่ไหมครับแต่
ใช
ใ
่
ว่า
ช่
เราฉีกแนวเกงช้างไปจากอิดก็คือมีสัญลักษณ์ตัวใหญ่ๆขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ครับถึงก็วัยรุ่นก็ค่อนข้างสนใจเยอะเอามาใช้เที่ยวใช้ ออกไปเที่ยวใช้
อืม
ใช่
แบบอยู่บ้านใช้นอนพะนี่ก็มีครับ
อื
เราก็จะเห็นว่ากางเกงช้างเนี่ยได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเลยทีเดียวแ
ม ใช
ใช่ครับ
ต่หลังจากนี้พี่โอมเตรียมตัวเลยนะคะ
่
ครับ
โทรกับโรงงานเลยค่ะกางเกงสงขลากางเกงของเราเนี่ยแน่นอนว่าจะได้รับผลตอบรับดีอย่างแน่นอน
กางเกงสงขลา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถามพี่โอมเลยค่ะพี่โอมมองว่ากางเกงสงขลาเนี่ยมันแตกต่างจากกางเกงอื่นๆจังหวัดอื่นๆพันผือค่ะ
ผม สิ่งที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นๆคือเรานำเสนอสินค้า GI ของจังหวัด
อืม
ค่ะ
ซึ่งบางที่อะคนในจังหวัดเองเขาก็ไม่ได้รู้กันว่าจังหวัดเรามีสินค้าที่ขึ้นชื่อ
อะไรมั่ง
ใช่ครับ
อืม
ปกติเขาจะมีแค่สถานที่ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรานำเสนอสินค้า โดดเด่นของจังหวัดเข้าไปด้วย
อืม
ครับ
อืมไม่ใช่เด็กคนอื่นขนาดน้องสาวหน่วยเคยทำเด็กนักศึกษานะพี่โอ
อ่าว่า
บอกว่าส้มโอควรลั่งเป็นสินค้า GI นะโรไม่มันว่า ยังไม่รู้เรื่องเลยไข่ขอบเป็นสินค้า
อืม
GI คนอื่นของใครยังไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งเพนี้ก็จะถูกจัดแสดงแล้วก็โชว์อยู่ในเสื้อและก็กางเกง
ค่ะ
ครับผม
สงขลาเงือกสมิลาที่ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยน้องเศร้าหน่อย
ใช่ค่ะ พี่ส้มพี่โอมเนี่ยรู้สึกพันผือบางคะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอสินค้าต่างๆเนี่ยผ่านกางเกงแล้วก็เสื้อของสงขลาเนี่ยค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถนำเสนอสินค้าของจังหวัดให้ผู้คนที่ว่าเป็นคนในจังหวัดเองหรือว่านักท่องเที่ยวได้รับทราบว่า จังหวัดสงขลาก็มีดีมีสินค้าที่ดีมีสถานที่ที่ดีเหมือนกัน
อืม
อื
อืม
ทีนี้ถามตัวพี่โอมมังพอทำล็อตแรกออกไปล็อตที่สองตามมาแล้วก็มีล็อตอื่นๆตามมาในฐานะเราเป็นคนออกแบบแล้วก็ผลักดันให้เกิดกางเกงสงขลาขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกพันผือบ้างคะ
เรารู้สึกดีใจมากครับ
ค่ะ
ไม่คิดว่าการตอบรับมันจะดีขนาดนี้ครับเพราะว่าตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันว่าจะขายได้ไหมวะ
อืม
ครับ
ปรากฏว่า
อืม
ขายดีมากครับ
ปังไม่ไหว
ใช่แล้ว ตอนนี้พี่โอมข่าวขออย่าสักนิดหนึ่งพี่ได้บัวบอกว่าน้องส้มโอซุ่มค่าสั้นผู้ชายหน่อยค่ะอย่าให้เปรียบเทียบก็พี่โอมยืนเปรียบเทียบเลยได้ไหมคะ
ซุ่มค่าชัน
ได้
ของพี่โอม
ยืนกับ
ครับ
ใส่ค่ายาว
หุ่นของพี่โอมค่ายาวกับค่าสั้นพี่โอมยืนเทียบเลย
ยืนได้ครับ
พี่โอมยืนข้างหุ้นก็ได้อ่ะ
อ่า
ได้ไหมครับ
เอาพี่โอมยืนฟังนู่นยืน
อ่า
ฟังไง
ฟังนู่นจะได้เห็นสักนิดหนึ่งเลยเก้าอี้บัง
ฝั่งนี้เก้าอี้บัง นี่เราขออนุญาตผู้ร่วมรายการยืนให้แล่แล้วนะคะจะเห็นว่ากางเกงขาสั้นและกางเกงขายาวมีความแตกต่างกัน
อ่า สวยมากเลยหุ่นเราหุ่นในแบบก็ดีนะเอ
เออเป็นเปลือกก็คู่ไส้บัว
อ ได้ไหมคะ
ซุ่มค่าสั้นให้แล่อิดตาขาวะ
ถ้าได้แล้วก็อย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะแล้วก็ไปเทเพจเลยนะคะส่งไปเลยค่ะว่าจะเอาเสื้อกางเกงเอาขอบชุดดีวะนะ
เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะถ้าเสื้อเนี่ยก็คือถ้าเป็นทีพีโอมไซส์อยู่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบ
อืม ขอบบล็อกปกติ
ขอบบล็อก อ่าจะใส่แบบติดดุมก็ได้หรือว่าจะใส่แบบปล่อยพนีก็ได้แล้วก็ใส่เสื้อไว้ทาในด้วยนะเดี๋ยวเซ็กซี่
แต่ข้าง โอ้ยก็ได้ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแบบข้อจีนก็ได้อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ชอบความ
ขอจีน เออ
smart
เออ
ชอบความเท่
แต่หุ่นพี่โอมได้นะไปเป็นนายแบบได้เลย
ทาวกันเลยอะ <laughs> ขอบคุณพี่โอมค่ะเอาเชิญพี่โอมรอบ
เชิญหนังเชิญหนังค่ะ
ครับ
หน้า ได้เห็นแล้วนะคะนี่ครูทรายบอกว่าสวยมากเอาครบชุดแน่นอน
เอาครบชุดแน่นอนแน่เราก็เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ของดีให้กับคน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คนอื่นเนี่ยได้เห็นได้รู้กันหลังจากนี้เราก็คือรู้สึกภูมิใจแทนแหละ
แล้วพี่โอมอะพี่โอมรู้สึกเป็นผือ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
พี่โอมรู้สึกเป็นผือบางค่ะอย่างหน่อยที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ให้ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็สินค้า GI ได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น
อืม
รู้สึกดีใจซึ่งก็ ตื้นตันครับว่าเออเหมือนเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำสิ่งนี้
อืม
ค่ะ
ถึงเอามันมีผลตอบรับที่ดีมาก ต้องขอบคุณทีมงานวันนี้กันว่า
อืม
พาเรามาออกทีวีถึงกับให้คนอื่นได้เห็นว่าเรามีสิ่งที่ดีๆครับ
<laughs> พี่โอมอย่ารอแล้วเราก็ยีรอเหมือนกัน
<laughs> เสียงสั่นเครือคือมาจากความภาคภูมิใจ
ใช่
ครับ
พี่โอมค่ะถ้าเล่นถึงในอนาคตเนี่ยค่ะเรามีแนวคิดที่จะทำกางเกงแล้วก็ทำเป็นชุดแบบผืนเลยมั้งค่ะเพื่อจะได้ตอบโจทย์มากกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่เราคิดต่อยอดก็คือจะเป็นของเด็ก
ค่ะ
เสื้อผ้าของเด็กกันที่ว่าเป็นลายนี่เพราะว่าบางที่อะ
อืม
ลูกค้าเวลาเขาไปเที่ยวเขาจะไปเป็นครอบครัวพะเนี่ยครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นเซตครอบครัว
ใช่ครับเป็นเซตครอบครัว
อ่
พ่อ
พ่อ
า
แม่ลูกูใช่ครับ
แม่ล กโอ
หรือว่าทำเป็นชุดผู้หญิงเป็นแบบเดทได้ไหมคะ
้
ได้ครับได้เราก็มีแผนทำอยู่เหมือนกันครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
อ๋อได้เหมือนกัน
ค่ะนอกจากจะอนาคตทำเป็นเซตครอบครัวแล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบไหมคะ
อืม เราตั้ง ไว้ไหมคะว่าซี่นี้ตลอดเลย
โดยปกติสีเนี่ยจะเป็นสีหลักเพราะว่าเป็นสีแรกที่เราทำแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าในอนาคตอาจจะ ปีหน้าหรือว่า ปีต่อไปเราอาจจะเพิ่มเป็นสีอื่นหรือว่าเป็นลวดลายอื่นที่เกี่ยวกับสงขลาเพื่อนำเสนอความเป็นสงขลาในอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่
อื
ครับ
าต้องรอติดตามลาและน้องเศร้าหนุ่ย
ม อืมใช่เลยค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ซี่นี้ก่อนนะคะ
ถูกต้องแต่วันนี้ถามนิดนึงพามาเยอะไหมคะ
ซี่น้ำทะเล
ก็มีประมาณสัก40ตัวได้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้พร้อมส่งมีกี่ไซส์คะ
ตอนนี้พร้อมส่ง <laughs> จะมีขายาวแค่ไซส์ free size อย่างเดียวครับ
ฟรีไซส์อย่างเดียว
ค่ายาว free size อย่างเดียวความ
ใช่ครับ
free size ที่หมายถึงเนี่ยเอวเริ่มต้นที่เท่าไหร่และสิ้นสุดที่เท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่คะ
เออ
เอวเริ่มต้นที่25นิ้วถึง44นิ้วครับสะโพกอยู่ที่46นิ้วครับ
อืม
46อันนี้คือ free size ถ้าเป็นกรณี
ครับผม
2XL ที่พี่อมบอก
2XL เอวจะเริ่มที่35นิ้วถึง
สักมา
44นิ้วครับ
ถึง
อืม
สะโพกอยู่ที่56นิ้วครับ
44 โอ้ดีฟรีสุด
โอ้ เราเอา2XL ดีวะนะจะได้
ได้ครับ
ๆจะได้ให้ใจออก
<laughs> รอนานไหมคะสมมติตอนนี้คือพี่โอมบอกเลยว่าของมันหมดอยู่ถ้าน้องเศร้าหน่อยอีซังเนี่ยกี่วันได้คะ
เออ
ถ้าเป็น 2XL ใช่ไหมครับประมาณ2อาทิตย์ครับ
ค่ะ
ประมาณ 2 อาทิตย์
อ๋อได
ใช่
อัน้นี้ในกรณีกางเกง
ใช
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเสื้อล่ะคะเสื้อเนี่ยมี
่
free size อย่างเดียว
เสื้อตอนนี้ก็คือของจะเข้าประมาณอาทิตย์หน้า
ค่ะ
อืม
จะเป็น free size ครับ free size ก็คือจะอกประมาณอก รอบอก48นิ้วครับ
48 นิ้ว
48 นิ้ว
ครับผม
ก็ใช้แบบรวมๆออก
รวมๆแบบ
เออเท่ๆได้
เท่ๆครับไซส์สบาย
ทั้งสองแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
ออก48 นิ้วอ๋อได้อยู่ได้เลยขนาด249 บาทที่นี่ค่ะอยากจะให้พี่โอมได้ฝากช่องทางการสั่งซื้อสักคิดหนึ่งค่ะว่าเออสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนมั่งต้องสั่งกี่ล่วงหน้าเท่าไรได้เชิญค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็สามารถสั่งผ่านเพจซิงกอล่าเงือกสมิลาได้นะครับผม ก็จะมีค่าจัดส่ง50 บาทคือสั่งกี่ตัวก็ได้ค่าจัดส่ง50 บาทครับผม
โอ
อ่า
ถึงก็หน้าร้านก็ที่ร้านพะวงบัวคาเฟ่ครับสามารถ
้
walk in เข้าไปซื้อที่ร้านได้เลยครับผม
ค่ะ
อ๋อตอนนี้พะวงบัวคาเฟ่ก็เปิดทุกวันไหมคะร่วนผือเอ่ย
พะวงบัวคาเฟ่หยุดทุกวันอังคารครับผม
ค่ะ
นอกนั้นก็สามารถไปซื้อได้เลยครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่แถวไหนคะ
จะอยู่เส้น หาดใหญ่ songkhla สายเก่าครับถึงก็เลี้ยว
ค่ะ
เข้าไปทางท่าข้ามทางนั้นเห็นไหมคะ
เลี้ยวต รงควนหินครับไฟแดง
ควน
อ๋อขวน
ควนหิน
หิน
หินอ่าอ่า
ก็เลี้ยวเข้าไปประมาณ7 โลได้ครับผม
ไปไม่โทษก็ตั้ง Google Map ก็ได้นะคะแล้ว
ใช
ได้ครับผม
ก็เดี๋ยวเข้าไปแล่ห่น้าเพจก็ได้ซิงกอร่าเงือกสมิหลา
เงือกสมิลา เขาก็จะมีรายละเอียดชี้แจงอยู่เลยนะว่ากางเกงเป็นพันปรือเสื้อไส้พันปรืออ่ะส่งข้อความไปเลยไหมปุ่มสีฟ้าฟ้าได้แล้วกดส่งข้อความเข้าไปเลย
อืม ใช่ทางแอดมินไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะว่าอีเอาตัวนี้เอาตัวนั้นแล้วเดี๋ยวมีคำถามจากแฟนเพจถามมาว่า
อืม ค่ะ
กรณีถ้าจะสั่งเป็นชุด
ครับผม
สั่งตัดได้ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีที่ครับที่ว่าจะสั่งตัดนะครับ
อ่
อืม
แต่ว่าภายอนาคตอาจจะมี
า
จำหน่ายแบบพาไปล้าให้ถึงกับลูกค้าเอาไปตัดเอาเองครับ
แล้วก็ไปตัดเอาเอง
อ่าให้เขาไปทำแบบเอาเองออกแบบเองได้เลย
ใช่ครับในอนาคตใช่ครับ
โอ
อุ้ยรอเลยค่ะ
ผม
้
พี่อมออกแบบซัดเมื่อไรเนี่ยคือบอกเลยนะคะ
ครับผม
จองก่อนค่ะ
ได้ครับ
บอกพ่ออบอกพ่ออ
ใช่เนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีเป็นไซ่ส์แบบนี้ไปก่อน
นี อันนี้เขาเอาไปไซส์ในบาลีเลยนะ
ขอบคุณรีวิวเออนี่เป็นรีวิว
เออแล้วเราไม่ลองคิดเอาเลยเอากางเกงsongkhlaไปไซส์ไกลถึงต่างประเทศ
<laughs> ครับ
ใช
เออ
ผม
่พี่โอมรู้สึกมันเผื่อบางปอก็ส่งรีวิวล็อกมาพันนี่
ก็เลยเป็นแบบนี้
เออรู้สึกดีใจครับ
ไม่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 ใช่รีวิวเขาเอาไปไซส์เองค่ะ
<laughs>
เนี่ยที่ก็จะมันจะมีคนที่แบบไซส์แล้วก็เอาไป
เอาไปไซส์
ต่างประเทศซึ่งก็เขาส่งรูปล็อบรีวิวมาให้ไงอย่างคนที่แบบคนตั้งแบรนด์นั้นจะรู้สึกแบบใจฟูไหมคะ
ใช่ ภูมิใจแหละ
ใช่ครับรู้สึกว่าใจฟูเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อซึ่งก็ส่งมาให้เพื่อนที่ญี่ปุ่นก็มีที่อเมริกาก็มีครับเพราะว่าเขาบอกว่า
โอ้ อืม
เออ
เหมือน กางเกงช้างก็เหมือนทั่วไปแต่ว่าเขาอยู่ songkhla เขาก็ซื้อกางเกงเงือกเนี่ยส่งมาให้เพื่อนที่ต่าง
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศ
อืมนี่มันตอนนี้นู้มีลูกค้ามาโต๊ะแล้วค่ะลูกค้ามาในสตูดิโอแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าอยากได้ก็แรบค่ะโอเคค่ะโอเค
ลูกค้ามาแล้ว ทักแชทไปก็ได้หรือว่าโทรสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะคะ
แคบถักมาเลย ย้ำเบอร์สักทีพี่โอ
ย้ำเลยนะคะ 0894929654 หรือว่าจะไปแล่ในแฟนเพจก็ได้นะคะซิงกอร่าเงือกสมิลาค่ะนี่ถือว่าเป็นการนำซอฟต์พาวเวอร์ของsongkhla นำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดsongkhlaให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่นั่นเองค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่โอมากค่ะที่มาแชร์แนวคิดดีๆแล้วก็มาบอกสิ่งดีๆของเมืองsongkhlaให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จักแล้วก็รับทราบกันด้วยนะคะขอบพระคุณค่
อ่า สร้างรายได้ อืม ใช่ค่ะ อืม ขอบพระคุณค่
ครับขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
เอาละค่ะเวลาเหลืออีก1 นาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปกดสั่งซื้อผ่านเพจแล้วก็สั่งซื้อโดยตรงกับพี่โอมกับกางเกงซิงกอร่าเงือกสมิลาในครั้งนี้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของพี่ดาบขับเขาในวันนี้ค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะส้มโอน้องเศร้านุยพี่โอมผู้ร่วมรายการรวมถึงทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ